ยุคสมัยใหม่เกิดขึ้นแล้วนี่ครับคือ RAM ดี ดี อาร์ ห้า นะครับจากอีกหนึ่งแบรนด์ ก่อนหน้านี้เราได้รีวิวของ Corsair ไปในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมา Unbox ของทาง Kingston ในซีรีส์ใหม่นี่ก็คือ Fury Beast นะครับสำหรับเจ้า ดี RAM ตัวนี้เนี่ยแน่นอนครับเป็น ดี ดี อาร์ ห้า แล้ว เป็นตัวใหม่ที่มีฟีเจอร์ต่างๆ เสริมเพิ่มเติมเข้ามาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น RAM นะครับตัวเดียวใส่ปุ๊บมองเห็นเป็น Dual Channel เลย สอง ตัวเป็น Quad Channel ได้ bandwidth ที่สูงมากขึ้นสำหรับ RAM ตัวนี้เองก็ออกแบบใหม่ด้วยเป็น RAM แบบ Plug and Play นะครับ เสียบปั๊บจะวิ่งเต็มเลย หมายความว่าเต็ม bus เต็ม speed นะครับ ตัวนี้จะเป็น RAM bus ห้าพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ เสียบเข้าไปในเครื่องที่เป็นเมนบอร์ด แซด หกเก้าศูนย์ ตัว bus แรมจะปรับให้เองโดยอัตโนมัติผ่านฟีเจอร์ เอ็กซ์ เอ็ม พี สามจุดศูนย์ นะครับ หน้าตาของเจ้า RAM เองเนี่ยถ้าดูเผินๆนี่ไม่บอกก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าเป็น RAM ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ มันจะมีระบุเอาไว้อยู่ตรงนี้ เขียนว่า ดี ดี อาร์ ห้า นะฮะ bus ห้าพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ มีค่า timing นะฮะ อยู่ที่ สี่สิบ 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 นะครับ ตัวนี้จะกินไฟอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า โวลต์ในรูปแบบ เอ็กซ์ เอ็ม พี สามจุดศูนย์ นะครับสำหรับเจ้า RAM ตัวนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับ RAM ดี ดี อาร์ สี่ นะฮะ จะมีแรงดันไฟที่น้อยกว่าตัว ดี ดี อาร์ สี่ อยู่พอสมควรทีเดียวนะครับ ถ้าเป็น RAM bus สูงๆ บางทีเขาก็จะปล่อยแรงดันไฟไปถึงระดับ หนึ่งจุดสามห้า โวลต์ ไปจนถึง หนึ่งจุดห้า โวลต์กันเลย ตัวนี้จะกินไฟต่ำกว่า นั่นก็คือมันร้อนน้อยกว่านั่นเองนะครับ การออกแบบนะครับของตัว RAM เองก็คล้ายคลึงกับตัว ดี ดี อาร์ สี่ นะแต่ใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวสล็อตกับตัวแผงหน้าสัมผัสเนี่ยจะขนาดไม่เท่ากันนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องดูกันดีกว่านะครับ ว่าข้างในของเขาจะเป็นยังไง ดูจากข้างนอกอย่างที่บอกไปอาจจะแยกไม่ออกต้องดูด้านในนะครับ กล่องมาในแบบพลาสติกใสแบบนี้เลย <laughs> ดูแบบเรียบง่ายมากเลยนะฮะ ตัวแรมก็จะมีจำหน่ายนะครับ สองรูปแบบก็คือแบบแถวเดียวนะครับ กับแบบสองแถวนะครับหนึ่งแถวจะอยู่ที่ สิบหก กิกะไบต์นะครับ แล้วก็จะมี bus ให้เลือก สอง รูปแบบก็คือ bus สี่พันแปดร้อย นะครับ ซึ่งเป็น standard นะ สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ กับ bus แรมที่เป็น bus ห้าพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์เหมือนแรมที่เราได้รับมาในวันนี้นั่นเองนะครับ ตัวแรม Fury Beast สอง ตัวนี้จะเป็นแรมแบบ Plug and Play ดังนั้นก็จะไม่มีในเรื่องของฟีเจอร์แบบ อาร์ จี บี มานะครับ แต่ก็จะได้ในเรื่องของความง่ายในการติดตั้งใช้งานนั่นเองนะครับ หน้าตาของเขานะครับ อย่างที่เห็นกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตเอามาโชว์สักหนึ่งแถวก่อนก็แล้วกันนะครับ ตัวแรมนะครับก็จะมี Heatsink นะครับที่เป็น Heatsink สีดำเป็นอลูมิเนียมนะครับ มีโลโก้ตรงนี้นะครับ Kingston Fury จะไม่มี HyperX แล้วนะ เพราะว่าทาง HyperX ทาง เอช พี เขาซื้อไปนะครับ Fury Beast นะครับ ดี ดี อาร์ ห้า ระบุเอาไว้ แล้วก็จะมี Label นะครับในเรื่องของตัว Timing RAM ในเรื่องของโค้ดอะไรต่างๆของตัว RAM ระบุเอาไว้เวลาเคลมประกันนั่นเองนะครับ ตัวการเชื่อมต่อนะครับจะเป็นการเชื่อมต่อสล็อตแบบใหม่นะครับ จะไม่เหมือนกันถึงแม้จะคล้ายๆแต่ไม่เหมือนนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองเอา ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ซึ่งเป็นตัว Fury Renegade มาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับ กับเจ้า Fury Beast นะครับ นี่จะสังเกตเห็นว่านิดนึงฮะ มีความเหลื่อมกันอยู่แบบนิดนึงเอาแบบนี้ดีกว่าจะได้เห็นกันชัดๆ ด้านหน้า ชนกับด้านหน้านะครับ ด้านหลังเป็น Renegade ด้านหน้าเป็น Beast นะครับ จะมีความเหลื่อมอยู่นิดนึงคุณเห็นไหมฮะ ตรงช่องของมันเนี่ย ตรงซี่ของมันเนี่ย จะไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้น ใส่ด้วยกันไม่ได้ เห็นไหมฮะเนี่ยนิดเดียวเอง นิดเดียวแบบนิดจริงๆนะครับ ต่างกันสักประมาณครึ่งเซนนะครับ ประมาณนั้นใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ซึ่งหน้าตาของสล็อต ดี ดี อาร์ ห้า เป็นยังไงนะครับ เราก็ได้เอาตัว แซด หกเก้าศูนย์ Torpedo ตัวนี้นะครับ มาลองให้ดูกัน แล้วก็จะใช้ตัวนี้ในการทดสอบด้วย เดี๋ยวลองมาเสียบแรมกันนะครับสำหรับเจ้า แซด หกเก้าศูนย์ ตัวนี้ดูนะ ว่าเป็นอย่างไร ก็ไม่ต่างจากเดิมนะครับ ถามว่า อ้าว เมนบอร์ด ดี ดี อาร์ ห้า ใส่ ดี ดี อาร์ สี่ ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่พอดีนะครับ ใส่ยังไงก็ใส่ไม่ได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราเอาตัว ดี ดี อาร์ ห้า มาใส่นะครับ แน่นอนครับ มันพอดีกันอยู่แล้ว นี่ฮะ ใส่เข้าไป อันนี้มันใหม่มากนะฮะ แน่นมากเวอร์ หลายๆตัวนะครับ จะใส่ ด้วยการเอาโลโก้นะครับ ออกด้านนอกของเมนบอร์ด แบบนี้เป็นต้น อ่า นี่ฮะ พอใส่ไปแล้วหน้าตาของตัว ดี แรม ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ตัวโลโก้เขาจะออกด้านหน้า หลายๆตัวที่ผมลองมาก็เป็นแบบนี้เสมอนะครับ Fury Beast นะครับ เหมือน Fantastic Beast อะไรอย่างนี้ป่ะ <laughs> หน้าตาเป็นไงพอใส่เข้าไปแล้ว อ่า ก็ดูดูแพงขึ้นมาในทันทีเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปลองทดสอบเจ้า ดี ดี อาร์ ห้า จากทาง Kingston ดูกันนะครับ ว่าประสิทธิภาพของเขาจะแรงแค่ไหน จะตัดต่อได้ดีแค่ไหน เดี๋ยวตามไปดูกันต่อได้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับประสิทธิภาพของเจ้า Fury Beast นะครับต้องบอกว่าหูเป็นแรมที่เป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะฮะในช่วงต้นเราอาจจะเห็นประสิทธิภาพที่แตกต่างกันไม่ได้สูงมากนัก แต่ในอนาคตนะครับเดี๋ยวเขาจะมีเรื่องของ bus speed ที่สูงขึ้นมาอีกเรื่อยๆ แล้วก็ค่า timing นะครับที่ tuning ออกมาได้ดียิ่งกว่าเดิมนะครับหรือถ้ารอไม่ไหวก็เนี่ยฮะ ดี ดี อาร์ ห้า แบบนี้แล้วเอาไป overclock ปรับแต่งเพิ่มความเร็วกัน คุณก็จะเห็นประสิทธิภาพที่แตกต่างกันค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ การที่จะใช้ให้ได้เต็มประสิทธิภาพเนี่ยกับ Intel เจ็ดสิบสองเนี่ยมันควรจะต้องมี ดี ดี อาร์ ห้า เนาะเพราะมันจะได้เรื่องของ bandwidth นะครับจากตัว RAM นะครับที่เป็น Quad Channel ถ้าใส่ สอง แถวแบบนี้นะครับแรงกว่าเดิมแล้วก็ความจุนะครับ สามสิบสอง กิกะไบต์ในรูปแบบคู่แบบนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่แล้วของการซื้อคอมพิวเตอร์แบบ mid to high นะฮะแบบ high end ก็ต้อง ดี ดี อาร์ ห้า กันแล้วนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งหนึ่งที่ต้องตอบโจทย์ให้ได้ก็คือในเรื่องของตัว แรม เองนะครับที่ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่มีขายเลยหรือหมดตลาดกันไปแล้วนะครับผู้ผลิตเองนะครับก็ต้องเติมเต็มนะฮะในช่องทางการขายอีกพอสมควรเลยนะครับ เพราะผมเห็นในในบล็อกในกลุ่มต่างๆ ถามหาแรม ดี ดี อาร์ ห้า กันเยอะมากเลยนะก็ต้องฝากทาง Kingston ด้วยนะครับ มีของรีวิวแล้วก็ต้องมีของขายด้วยเนาะ ให้ user ได้ซื้อกันให้ user ได้ใช้กันนะครับ ก็ยังไงซะขอบคุณทาง Kingston ด้วยที่เอื้อเฟื้อตัว RAM ดี ดี อาร์ ห้า มาให้ได้ลองกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเลยนะครับ แล้วที่สำคัญคือ Kingston เนี่ยไว้ใจได้อยู่แล้วในเรื่องของความง่ายในการติดตั้งนะครับ ใส่กับเมนบอร์ดไหนก็ใช้งานได้ ใส่กับเมนบอร์ดไหนก็ไม่มีปัญหานะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Kingston Fury Beast นะครับ ตัวล่าสุดในรูปแบบ ดี ดี อาร์ ห้า นวัตกรรมใหม่แห่งโลกอนาคตของคอมพิวเตอร์ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วย ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ